สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องอาจารย์หน่อย Nitcha Horo Channel ช่องแม่หมอสายดาร์คค่ะ ค่ะ วันนี้เรามาเช็คความรู้สึกของเขากันดีกว่านะคะ วันนี้ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ การอ่านไพ่ของอาจารย์หน่อยนะคะ เป็นการอ่านพลังงานรวมนะ ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนค่ะ ไม่สามารถนำไปตัดสินใจ ไม่สามารถ นำไปประกอบการตัดสินใจ ในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นะคะ โอเค วันนี้เราไม่ดูพลังงานในส่วนของลัคนาราศีนะคะ เราดูเลยค่ะว่าใครคนนั้นของคุณนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างในวันนี้ค่ะ อืม มันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณกับเขานะคะ น่าจะเป็นคนที่ เอ่อ เป็น เป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ หรืออาจจะเจอกันในที่ทำงานนะคะ มีความที่เหมือนกับคบคบเลิกเลิกหลายครั้งแล้วนะคะ มีการ ให้โอกาส ที่จะกลับมาพบมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าตอนนี้ยังไม่ได้กลับมาพูดคุยกันนะคะ มีแนวโน้มค่ะ ไม่คุณกับเขาหรือเขาเนี่ยแหละค่ะ จะต้องเป็นฝ่ายทักแล้วก็กลับมา เพราะฉะนั้นพลังงานของคุณยังไม่ตัดขาดจากกันนะคะ เรามาดูเรื่องราวของคุณสักนิดนึงค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะ ขอดูสักนิดนึงค่ะว่า เรื่องที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างค่ะ โอ้ที่ผ่านมานะคะ คุณเครียดกับเรื่องของเขาพอสมควรเลยค่ะนะคะ คุณเครียดเรื่องของเขาพอสมควรเลยนะคะ เพราะอะไรเขาเป็นคนที่สำคัญสำหรับคุณนะคะ เป็นคนที่มีความหมายแล้วก็คุณก็ รู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับเลยรู้สึกว่าเออเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรสำหรับคุณหรือเปล่านะคะ คุณรู้สึกว่าคุณในช่วงเวลาที่ผ่านมาในช่วงที่เงียบหายกันไปหรือพอสความสัมพันธ์ไว้เนี่ย คุณรู้สึกว่าเออแบบ คุณไม่มีความสุขเลยนะคะ เขาเป็นความสุขของคุณนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะมีความทุกข์ความเครียดในเรื่องของเขาอาจจะโกหกคุณนะคะ มีทางเลือก อีกทางหนึ่ง นะคะ คุณรู้สึกว่าเขา คงไม่เลือกคุณ นะคะ เขามีทางอื่นที่ไป เขาอาจจะ อยู่ในสถานะที่เป็นเด็กกว่าคุณนะคะ อายุน้อยกว่าคุณทำงานในตำแหน่งที่ น้อยกว่าคุณดังนั้นนะคะ แล้วก็อายุอะไรต่างๆ อาจจะมีความแตกต่างกันค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ คือที่ผ่านมาเนี่ยเขาพยายามที่จะไปทำในสิ่งที่เขาชอบนะคะ อย่างเช่นว่าไลฟ์สไตล์เขาอาจจะเป็นคนที่ เป็นเหมือนเด็กหรือว่ามีความเป็นแบบชอบเที่ยวชอบเดินทางท่องเที่ยว เป็นคนที่ชอบอะไรที่ไม่ยึดติดอยู่กับที่ แล้วก็มีความเป็นอิสระ มีความเป็นส่วนตัวสูง มีความเป็นตัวของตัวเองสูง เขาเลือกที่จะมีความสุขในแบบของเขานะคะ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ย ไม่โอเคนะคะ เพราะอะไรคุณต้องการความ ความชัดเจนนะคะนะคะแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยค่ะค่อนข้างที่จะรักครอบครัวนะคะจริงๆเขาก็ชอบคุณนะแล้วเขาก็เคยคิดถึงความรู้สึกที่ว่าเอ่ออยากจะอยู่ร่วมเป็นครอบเป็นครัวกับคุณนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ commit กันนะคะแต่ส่วนคนที่เคย commit กันมาก่อนเนี่ยคุณอาจจะเคยเป็นครอบครัวกันมาแล้วนะคะแล้วก็มีการแยกย้ายกันไปหรือว่ามีความคิดแนวทางที่แตกต่างกันไปนะคะ สำหรับตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยเริ่มมีความรู้สึก กับคุณที่ผ่านมาเนี่ยที่เขา suffer หรือว่าเป็นทุกข์กับคุณเนี่ยก็คือว่า เขาค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าคุณอารมณ์ร้อนนะคะแล้วก็ ค่อนข้างที่อยากจะรวบรัดตัดตอนน่ะนะคะมันก็เลยทำให้คุณทั้งสองคนเนี่ยเกิดอาการเครียด นะคะเป็นแบบพลังงานเป็นแบบนี้เลย นะคะก็ ความตความเป็นตัวของตัวเองของคุณและเขามันไม่ตรงกันน่ะนะคะเขาอะไรชอบอะไรที่เป็นสบายสบายง่ายๆนะคะแต่ตัวคุณค่อนข้างที่จะ ตรงไปตรงมาเป็นคน direct to the point นะคะค่อนข้างที่จะอยากจะเข้าเรื่องเลยอยากจะตัดจบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอยากจะรวบรัดข้อสรุปกับความสัมพันธ์เลยค่ะมาดูความรู้สึกของเขาหน่อยค่ะ ความรู้สึกของเขานะคะ เป็นยังไงบ้างตอนนี้เขาคิดอะไรกับคุณบ้างคะสำหรับใครคนนั้นของ คนที่คุณกำลังคิดถึงณวันนี้นะคะ ขอพลังงานไพ่ออกมาค่ะ วันนี้นะคะเขาค่อนข้างที่จะโดดเดี่ยวเหงาหงอยนะคะ เอ่อแล้วก็นั่งโดยเฉพาะยามค่ำคืนนะคะหลังจากเลิกงานกลับบ้านแล้วเนี่ยความรู้สึกของเขาค่อนข้างที่จะ เอ่อ วังเวงนักนึกถึงเหงานะคะแล้วก็นึกถึงคุณนะคะ นะโอ้ ความรู้สึกนะคะอยากจะกลับมาพูดคุยกับคุณอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ เขานั่งรอคอยคุณ อยากจะให้คุณทักกลับไปนะคะใครบางคนนะคะมีคนหนึ่งบล็อกกันไปนะคะมีใครคนหนึ่งที่บล็อกนะคะแล้วก็ ด้วยปัญหาอะไรคะปัญหาที่ว่า คุณเองบางคนเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจในเรื่องของเพศสภาพของเขา บางคนมีความสับสนนะคะถ้าเกิดว่า ในสถานะปัจจุบันนี้สังคมปัจจุบันนะคะเรื่องของเพศรักเพศเดียวกันมันเป็นเรื่องปกตินะคะ บางคนอาจจะมีความรู้สึกรักเพศเดียวกันนะคะหรือเป็น แอล จี บี ที คิว นะคะเป็นไปได้นะคะสำหรับไพ่ในวันนี้นะ คือที่ผ่านมาเนี่ยพยายามทำดีใส่ใจที่สุดแล้วค่ะเขาก็ไม่สนใจนะคะแล้วตัวเขาเองก็น่าจะมีใครบางคนที่อยู่ใกล้เคียงกับตัวเขาอยู่ใกล้ชิดเขานะคะแต่คุณดูไพ่สิ เขาไม่ได้มีความสุข กับคนที่อยู่ใกล้ตัวเลยนะคะความรู้สึกของเขาก็คือมองไปข้างหน้าเขาเองยังคงคอนเซปต์เดิมค่ะก็คือเป็นคนที่เลือก ทางเดินของตัวเองเลือกที่จะ ไปในสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะการท่องเที่ยวไลฟ์สไตล์ที่เลือกที่ตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลนั่นเองนะคะนั่นคือตัวตนของเขานะ ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะตอนนี้ นอกจากว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยความรู้สึกของเขาเป็นยังไงที่มีต่อคุณนะ เขาก็อยากจะง้ออยากจะอะไรแต่ว่าเขาไม่แสดงออกเนี่ยสินะคะเขาเก็บ ความรู้สึกของเขาไว้ข้างในเห็นไหมคะฝนตกนะแต่ใส่เสื้อกันฝนทุกอย่างแล้วก็กอดอกด้วยเพราะฉะนั้นใครคนนี้จะไม่แสดงออกเลยค่ะ นะอยากง้อคุณแล้วก็ เขาเขากลัวอารมณ์ของคุณเขากลัว ความชัดเจน นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีความเป็นส่วนตัวสูงนะคะแล้วตอนนี้เขาก็เริ่มรู้สึกว่า เขารู้แหละเขาก็พยายามส่องคุณนะคะพยายามส่องคุณแล้วก็คิดว่า เอ่ออยากจะส่งข้อความมาหาคุณเหมือนกันนะคะแต่ว่ามันก็มีห้ามล้อเห็นไหมคะ ก็คือก็ยังไม่ทำนะคะยังคงต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งค่ะปล่อยปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไปสักแป๊บหนึ่งนะ นะคะ สำหรับวันนี้ แล้วก็ขอดูเพิ่มค่ะแล้วเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้เขาจะทำยังไงกับความรู้สึกของเขาในตอนนี้คะ เขาจะทำยังไงกับความรู้สึกของเขาค่ะสำหรับคนคนนี้ อ๋อเขาจะนั่งเฉยๆก่อนค่ะอยู่เฉยๆนะคะ ไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้นนะคะเพราะอะไรนะคะอยากอยู่เฉยๆนะคะ คือ เขารู้ค่ะรู้สไตล์คุณนะคะว่า อยู่แบบนี้ไปดีกว่า นะคะไม่อยากมีปัญหาแล้วก็คุณเนี่ย เดี๋ยวคุณก็ มาบงการเขาอีกควบคุมเขาอีก นะคะ เขามองว่าเดี๋ยวคุณก็ติดต่อกลับมาเองเอาสิจริงๆเขาคิดแบบนั้นเพราะอะไรเขาคิดว่าคุณยังตัดไม่ขาดอ่ะ คุณรู้สึกว่าคุณคลิกกับเขา เขาเป็นคนที่ใช่แล้วคุณเองก็เป็นคนที่ใช่สำหรับเขามีความเป็นพี่เป็นน้องมีความแบบ มีความเป็น สังคมเดียวกันมีความชอบอะไรเหมือนเหมือนกันหลายอย่างนะคะแล้วก็ คุณเองก็อาจจะเป็นคนที่คอยสอนคอยให้คำแนะนำเขาในบางเรื่องซึ่ง ซึ่งเขาก็ต้องการคนอย่างคุณน่ะนะคะ แล้วก็เขาก็อยากที่จะดูแลคุณ นะคะอยากจะดูแลคุณแหละ เอ่อคอยมองแอบส่องอยู่ตลอดเวลาสิ่งที่เขาทำสำหรับตอนนี้เลยนะคะสำหรับใครคนนั้นของคุณสำหรับพลังงานในวันนี้นะคะก็คือว่าเขายังคิดถึงเป็นห่วงคุณแน่นอนนะคะแต่ถามว่าจะติดต่อมาไหมด้วยสไตล์การ ตัวเขาอะค่อนข้างที่จะ ยังไม่ทำอะไรนะคะแล้วก็จะปล่อยไปแบบนี้แหละนะคะ ถามเลยค่ะว่าเขาคุณกับเขาจะจบกันเพียงแค่นี้เลยไหม อ่ะสรุปสุดท้ายเลยนะคะ คุณกับเขาจะจบกันเพียงแค่นี้เลยหรือเปล่า ขอสามใบนะ คงจะเป็นชุดสุดท้ายแล้ว จบไหมล่ะคะ จบไหมคะ ไพ่ออกมาสวยงามแบบนี้นะค่ะถ้าคุณอยากจบคุณจบได้เลยค่ะแต่ว่าอาจารย์หน่อยดูจากไพ่แล้วคุณปิดหูปิดตาในบางเรื่องค่ะคุณจะยอมในบางเรื่องในสิ่งที่เขาเป็นณสุดท้ายเนี่ยอาจารย์หน่อยบอกว่าคุณทั้งสองคนจะพยายามปรับตัวเข้าหากันแล้วก็จะมองข้ามในสิ่งที่คุณรับไม่ได้นั่นแหละค่ะ บางคนชอบไม่ชอบคนเจ้าชู้ไม่ชอบคนที่เขามีแฟนแล้วคุณตัวคุณอ่ะจะจะรู้สึกแบบเออหรือจะยอมดีมีความสับสนในตัวเองนะคะยังไงแล้วแต่นะคุณและเขายังมีเกณฑ์ที่ยังจะได้กลับมาคบมาคุยกันอยู่นะคะและนี่คือการอ่านไพ่พลังงานของคนที่มาดูคลิปวิดีโอของอาจารย์หน่อยในวันนี้นะคะตรงหรือไม่ตรงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมค่ะก็อย่าลืมกดติดตามนะคะแล้วก็ คอยเป็นกำลังใจให้กันต่อไปเรื่อยๆนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่กับช่องอาจารย์หน่อย Nitcha Horo Channel ช่องแม่หมอสายดาร์คค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีค่ะ บาย